ทีการสั่งจิตให้แฟนเก่ากลับมาหาคุณแบบเร็วที่สุดกดการตั้งค่าความคิดของแฟนเก่าทําไมต้องตั้งค่าความคิดของแฟนเก่าวันนี้แฟนเก่ามันคิดว่าคุณเนี่ยไร้ค่าแฟนเก่ามันคิดว่าคุณน่ะท็อกซิกแฟนเก่ามันคิดว่าคุณน่ะไม่เคยใส่ใจแฟนเก่ามันคิดว่ามีคนอื่นที่ดีกว่าคุณแฟนเก่ามันคิดว่าอยู่กับคุณน่ะไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะเนี่ยสมมุติเราวันนี้ซื้อนาฬิกามาครับและอ้เข็มเนี่ยนะมันยังไม่ตรง คุณต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ดังใจคุณคุณต้องตั้งค่ามันวันนี้ซื้อมือถือมามันยังไม่มีแอปพลิเคชันที่คุณต้องการคุณต้องทําอะไรครับต้องตั้งค่ามันต้องดาวน์โหลดเหมือนกันครับวันนี้สมองแฟนเก่ามันคิดว่าคุณคือเลยครับคือจุดเจ็บครับคุณต้องเปลี่ยนจากการเป็นจุดเจ็บในใจเนี่ยเป็นความสุขสําหรับเขาครับคุณต้องรู้จักตั้งค่าความคิดของคนแล้วคุณจะได้ทุกอย่างครับ3.1ครับสิ่งที่จะทําให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น จองโพสต์ภาพในการที่คุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนแบบใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็นสิ่งนี้จะทําให้เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณกลับมาน่าสนใจอย่างเร็วที่สุด3.2ครับโพสต์ภาพการพัฒนาชีวิตครับไม่ว่าคุณจะได้รับหนังสือเล่มใหม่มานะครับก็โพสต์ลงไปครับว่านี่คุณกําลังพัฒนาชีวิตนะคุณออกกําลังกายนะคุณไปวิ่งนะคุณแต่งหน้าคุณแต่งตัวคุณไปงานนู่นนี่นั่นต่างๆที่คุณดูแบบ ชีวิตมันอัพเวลมากขึ้นคุณต้องโชว์ลงไปครับการที่แฟนเก่ามันไม่ทักกลับมามันไม่ปลดบล็อกมันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพูดออกมาเป็นลบๆเพราะมันยังจดจําภาพคุณแบบเดิมๆการตั้งค่าใหม่คือการปรับเปลี่ยนที่โพซิชันของคุณใหม่ปรับเปลี่ยนตําแหน่งของคุณใหม่ครับปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณใหม่ทั้งหมดเลยในตอนนี้คุณต้องรื้อชีวิตของคุณใหม่ครับแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ เขาลบเพื่อนไปแล้วค่ะเขาไม่เห็นค่ะหน้าที่การเห็นเป็นหน้าที่เขาครับแต่หน้าที่ของการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ต่างๆนั้นเป็นหน้าที่ของเราครับแลายคนติดอยู่ตรงนี้เ,เขาไม่เห็นค่ะเขาบล็อกไปแล้วนู่นนี่นั่นต่างๆค,าคุณทำต้นเหตุให้มันเกิดก่อนครับผลลัพธ์มันตามมาทีหลังครับสิ่งที่ครูคอมห่วงไม่ใช่ว่าเขาบล็อกคุณแล้วหรือว่าเขาไม่เป็นเพื่อนกับคุณแล้วครูคอมห่วงว่าคุณจะไม่เปลี่ยนชีวิตของตัวเองในตอนนี้เสียก่อนครับนะครับแล้วคนห่วงอยู่แค่เรื่องนี้เขาบล็อกแล้วเขาไม่คุยแล้ว คุณเปลี่ยนตัวเองก่อนโชว์ชีวิตที่มีความก้าวหน้าครับคุณได้เลื่อนขั้นไหมเลื่อนยศไหมเลื่อนตำแหน่งไหมชีวิตของคุณก้าวหน้ายังไงบ้างอะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องโชว์ลงไปครับเมื่อคุณหยุดตามอีกฝ่ายอีกฝ่ายมันจะหันมาแต่เมื่อคุณไล่ล่าอีกฝ่ายมันจะวิ่งหนีถ้าคุณอยากให้อีกฝ่ายมันหันมาคุณต้องหยุดตามแล้วคุณต้องกลับมาโฟกัสตัวเองถ้าคุณยิ่งไล่ล่า อีกฝ่ายมันก็จะวิ่งหนีคุณครับแล้วทางที่ดีคุณต้องทําให้ตัวเองดูหายากเข้าไว้ครับและอีกฝ่ายมันจะหันมาครับคูณความมี58วิธีในการทําให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายากแล้วรีบกลับมาปิดโลกครับให้พิมพ์ว่าได้ใจครับแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งเกมนี้คุณชนะได้เพราะคุณมีความรู้ที่เหนือกว่ามันครับและถ้าวันนี้ใครไปทําข้อผิดพลาด ไปตามตือ้อไปตามงอทักไปซ้ำๆโทรไปซ้ำๆจนมันรู้สึกรำคาญอย่างแรงนะครับรู้สึกว่าโอ๊ยน่าเบื่อที่สุดเลยรู้สึกว่าโอ้ยจะไปไหนก็ไปนะครับรู้สึกว่าคุณไปทําใจของคุณซะเถอะฉันจะไม่มีวันกลับไปอีกแล้วมันเริ่มบล็อกมันเริ่มไม่คุยกับคุณแล้วถ้าเจอปัญหาเหล่านี้ให้รีบแก้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะราคาเต็มเนี่ย8,900บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาคุณครหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ4ี่หมื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจวิทยากลายเป็นว่าขอเอาเงินเดือนเนี้ยไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนเนี้ยของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กัน ตลอดรอดฝังแต่ปรากฏว่าสุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คคบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทร,บราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1990บาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3,900บาทครับคือ1 1แอดจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเต็ปว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดิตวิยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า3,900บาทครับอันนี้ฟรีครับและไม่พอครับกูคอมแถมอ e ีบุ๊ก1 0 0ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างมูลค่าอันนี้ย9 9 9 0บาทครับหเล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700บาทครับอันนี้แถมฟรีแพ็คสานี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ